นะครับส่วนนี้ก็คือ flank เนี่ยจะมีสองส่วน อันนี้ก็สำหรับผมนะผมเรียกว่า flank แต่ถ้าส่วนเนี้ย ผมเรียกว่า bavette เนื้อ bavette เนื้อส่วนนี้จะมีลักษณะพิเศษคือว่า เราจะเห็นเส้นใยของกล้ามเนื้อที่ชัดเจน มากมากกว่าชิ้นส่วนอื่น อันนี้ก็เหมาะกับ ไปทำสเต็กได้ ไป ปิ้งย่างได้ อันนี้คือ bavette นะครับเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูแต่ส่วนนี้จะเป็น flank ต้องลอกมาก่อน จะลอกยากนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่ก็จะเห็นเส้นใยเหมือนกัน เดี๋ยวผมแต่งให้ดูเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ลอกมัน เห็นไหมครับเห็นเส้นใยไหมครับว่ามันจะมาทางนี้ ลอกออกอีกหน่อย เอาตรงนี้แล้วกัน <laughs> นี่ เห็นไหมโอ้โห ไขมันขนาดนี้ มันจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็ เดี๋ยว ผมเด้งก่อน แต่ก็มีอาจจะมีเทคนิคการตัดอีกแบบนึงนะครับเขาเรียกว่าตัดแบบ butterfly เหมือนผีเสื้อ อันนี้แต่ประมาณนี้ ออกมาเป็นชิ้นสเต็กได้เหมือนกัน นี่หน้าหนัง ผมบอกเลยว่าถ้าไปย่างกับ เตาถ่านนะ หอมแน่นอน นี่ในส่วนของ bavette นะครับ เรามา แฟงกัน แฟงเราจะแต่งเยอะนิดนึงนะครับ มาแล้วครับแฟงหรือว่าเนื้อ ใบบัว เพราะมันมีลักษณะเหมือนใบบัว แต่ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะค่อนข้างที่จะเหนียวกว่าตัวบาเวต อันนี้เราสามารถไปทำเนื้อแดดเดียวแบบว่าเกรดพรีเมียมได้ เดี๋ยวหั่นให้ดูเลย นี่มันยังแข็งอยู่เลยนะครับ นี่เลย เสร็จแล้วแดดเดียว นี่ก็ได้ครับ ใหญ่ไปก็เล็กลงนี่ประมาณนี้ หรือไม่ก็ เอาไปแช่น้ำปลาแล้วก็มาทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้านะ สุดยอด ครับผม